เปิดตัว vivo Y52t 5G มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 700 5G ให้ ROM 256 GB เยอะมาก แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เลยครับ Samsung Galaxy A04s ราคาไทย 4,999 บาท ชูจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล จอลื่นไหล refresh rate 90 Hz 6.5 นิ้ว สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Good morning mama.
Good morning, Rohan.
पापा कहाँ है?
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดทาง vivo ประเทศจีนได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ 5G น้องใหม่จากตระกูล Y Series อย่าง vivo Y52t 5G ออกมาเพิ่มเติม กับตัวเครื่องที่ดูพรีเมียม แล้วก็มีสเปคที่ค่อนข้างครบๆเลย vivo Y52t จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 700 บนเทคโนโลยี 7 นาโนเมตรรองรับเครือข่าย 5G แบบ Dual Mode SA NSA จับคู่กับ RAM 8 GB ROM 256 GB โดยจะมีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ระบบการชาร์จที่ดีนะครับ ตัวนี้ในเรื่องของระบบปฏิบัติการมาเป็น Android 12 Oxygen OS Ocean นะครับ vivo Y52t 5G นั้นจะมีหน้าจอติ่งทรงหยดน้ำดีไซน์ที่เรียกว่า Halo Full View Display ขนาด 6.51 นิ้ว ขนาดของหน้าจอ ความละเอียด HD Plus ขอบตัวเครื่องบางนะครับ เพียงแค่ 8.45 มิลลิเมตร น้ำหนักเบา ฝาหลังเป็นผิวสัมผัสแบบกระจกด้านนะครับ ที่มีความเปล่งประกายโดยติดตั้งกล้องหลังคู่นะครับ Multi Camera โดยเลนส์หลักเนี่ย 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องด้วย vivo Y52t นั้นมี 3 สีครับ ได้แก่สีฟ้า สีชมพูและเฉดสี แล้วก็สีดำพร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับในประเทศจีน รุ่นเริ่มต้นคือ RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 อยู่ที่ 1,399 หยวนหรือประมาณ 7,400 บาทนะครับ
What are you doing? Awesome's what I'm doing.
ล่าสุดนี้ทาง Samsung ประเทศไทยประกาศเปิดตัวโทรศัพท์มือถือน้องเล็กนะครับ จาก Galaxy A Series ซึ่งมีการเปิดตัวไปพักนึงแล้วแหละตอนนี้เนี่ยเราเอามาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ Galaxy A 04s เปิดตัวในประเทศไทยราคา 4,999 บาทนะครับ Samsung Galaxy A 04s รุ่นนี้มาพร้อมกับสโลแกนแบตอึดไม่มีขาดตอนนะครับ จุดเด่นคือแบตเตอรี่และให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน พร้อมกับระบบ AI ตรวจจับการใช้พลังงานนะครับยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ดูซีรีส์นะครับ หรือรับชม live streaming ก็ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดี การชาร์จก็เร็วนะครับ 15 วัตต์ Fast Charging ที่ช่วยในเรื่องของการชาร์จที่เร็วด้วย ต่อมานะครับในเรื่องของสเปคของ Galaxy A 0 CS รุ่นนี้จะเป็นหน้าจอ Infinity V Display ครับ ขนาด 6.5 นิ้ว HD Plus Gorilla Glass 3 นะครับ Refresh Rate สูงสุด 90 Hz ครับ เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง ให้กล้องมา 3 ตัวครับ เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Depth Sensor 2 Macro 2 น่าเสียดายที่ไม่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้เนาะ ชิปเซ็ตเป็น Exynos 850 RAM 4 GB ROM 64 นะครับ เพิ่มหน่วยความจำภายนอกอย่าง micro SD card ได้สูงถึง 1 TB Android 12 และ One UI 4 นะครับ กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซล พอร์ต USB Type C ครับ Galaxy A 0 CS ราคา 4,999 บาท กับ 2 สีครับ คือสีดำแล้วก็สีเขียวโดยวางจำหน่ายนะครับที่ Samsung Experience Store ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลย ใครสนใจก็ลองไปดูเครื่องจริงก่อน เป็นมือถือระดับเริ่มต้นแหละถูกใจก็ค่อยซื้อกันนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย